Put your flags up in the sky, in the sky.
Jogue lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. When the going gets tough, the tough get going. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world, whole world to play. Es mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar con nosotros.
Jogue lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. Jenny.
One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Full hearts gonna work so hard, shoot for the stars, fist raised up towards the sky. Tonight, watch the world unite, world unite, world unite. For the fight, fight, fight. One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Hey, hey, forza, forza, come on, sing with me. Hey, hey, hey. Ale, ale, come shout it out with me. Hey, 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 come on now, hey, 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 come on now, hey, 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 hey.
Put your flags up in the sky.
Jogue lá no alto.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึงนะครับกับช่วงของฟุตบอลโลก
ครับ
2014 ทาง
อ่า
W88 ผมไพโรจน์
ครับ
กิ่งแก้วครับ
ผมสะสมประเสริฐครับ
ครับก็มาอีกคู่หนึ่งนะครับในสาย
ครับ
4
อ่า
ที่ก็ยังต้องลุ้นเข้ารอบด้วยกันทั้ง 2 ทีม
ครับ
นะครับถึงแม้ว่า โคตดิวัว
อัตราการเข้ารอบนะ อัตราการเข้ารอบของแต่ละทีมก็อาจจะน่าเสือไม่เท่ากัน
ครับแน่นอน
โคตดิวัวเสมอ
เข้ารอบ
เข้ารอบ
กรีซชนะยังไม่รู้จะเข้ารอบหรือเปล่า
ต้องชนะ ต้องชนะแล้วแช่ง
แช่งให้ญี่ปุ่นแพ้
ญี่ปุ่นแพ้ แล้วก็ต้องยิง ผมไม่แน่ใจ
ไม่ต้องคิดอะไรมาก
นี่ไหมใช่ไหม
ถ้าญี่ปุ่นแพ้โคลัมเบียและกรีซชนะโคตดิวัวหรือว่าไอวอรี่โคสต์กรีซเข้ารอบ
ใหญ่มันเข้า
เขามี 4 แต้ม
คือเอาก่อนจะคุยนะคู่นี้นะ อย่าให้คิดเข้าเลย สถาบันฟุตบอลจะแย่ไม่ใช่
เฮ้ยเขาเป็นแชมป์ยุโรปนะ อะไร
พี่มันไม่เหลืออะไรเลยนะจริง
อีตอนที่เขาได้แชมป์ยุโรปเนี่ยหลายคนก็บอกว่าเออมันก็ได้อะไรมันก็ได้รูปแบบในการเล่นของฟุตบอลอีกแบบหนึ่ง
คอนเซปต์ของฟุตบอล รู้แต่
พอมาตอนนี้บอกว่าอยากให้เข้าเลย
มันไม่มีสีสันเลยพี่เอ้ย ฟุตบอลเทรนเดียวอ่ะ
เออ
รับมาหม่งตึงออกมาหม่งตึงอยู่อย่างเงี้ย
<laughs> อ่ะแล้วคุณอยากให้ใครเข้า
ผมอยากให้โคตรดิวัว
เหรอแล้วญี่ปุ่นคุณไม่อยากให้เข้าเลยเหรอ
ผมเกลียดมันตรงที่ว่ามันบางทีมันเขาเรียกนะ ชอบอย่างเดียวคือเก็บขยะ
อืม
นอกนั้นก็ไม่
ภาษาญี่ปุ่นอ่ะ
ได้มี ไม่ชอบ
ไม่ชอบนะ
ผมรักเดียวใจเดียว
โอ้โห ย้ำตัด คำนี้ซ้ำๆเลยนะ
คนเราอะรักเดียวเดียวมันดีนะครับนะฮะ
<laughs> เอออ่าสรุปว่ายังก็รักโคตรดิวัวเหมือนเดิม
รถเขาดูเพราะว่า
อ่าจบถ้างั้น
มันเต็มไปด้วย
ลาเลยไหม
ไม่ต้องสิต้องคุยก่อน
<laughs> เหรอ
รักโคติวัวให้เข้ารอบ
อ่า
เพราะไอ้คู่อื่นในญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยโอกาสที่ชนะโคลอมเบียมันก็ยาก
ก็ยากใช่ไหมอ่า
นะแต่ที่ไม่ชอบญี่ปุ่นเหตุผลคือเขาเล่นบอล หน่อย
อืม
หน่อยคือแบบ มันไม่สนุกดูไม่สนุก
อ่า
speed เกมก็ช้าคุณจะชนะอะไรเขาถูกไหมถ้าเจนชิลีดี
อ่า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  อ่า เออ
มีหน้าสื่อที่ใส่เต็มที่
เออ
ตอนหลังเริ่มรักคอสตาริกา
<laughs> อ๋ออยากให้ญี่ปุ่นเล่นแบบชิลี
ใช่
อืมเออแต่มันจริงนะ
คือต้องโอ้โห
มันมากดูชิลีเล่น
พี่ดูเอาดูอย่างงี้
เออโดยเฉพาะวันเจอสเปนอ่ะ
ดูกรีซ ผมดูกรีซ กับญี่ปุ่น
อืม
ผมดูปุ๊บ10 นาทีผมหลับ แล้วผมก็มาย้อนดู
เออ อ๋อโมโหตรงที่ว่าต้องทำให้เสียเวลาต้องมาดูอีกใช่ไหม
รีรัน โอ้โหแม่งคือมันไปเนาะแหน่เนาะแหน่แล้วยิ่งตอนญี่ปุ่น10 คนนี่นะ
<laughs> ตอนกรีซเหลือ10 คน
ญี่ปุ่น10 คนโอ้โห ตาย อย่างนี้จะเอาอะไรกระเจาะไปกินเขาอะไรเงี้ย
เออ เออ นะ
แล้วก็ตัวเด่นๆที่เราคิดว่ามันจะมีอะไรทีเด็ดที่ขาด
ก็ไม่มีเออ
ไม่มี นะฮะ
นะ
ชิลีมันไม่มีอะไรแต่มันก็วิ่งอ่ะ
เออ
วิ่งไม่รู้วิ่งไปไหนไม่รู้
แรงเยอะจริงๆ
อ้าว
ชอบมากนะอ่ะมาที่ไอวอรี่โคส
ครับ ครับ
นะครับ ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงทีมอะไรมากมายมั้ง
โอ้เกมนี้ก็ต้องเน้นเนาะต้องเน้นเลยล่ะเพราะว่า
แต่ว่าไอ้เซเรดิเย่เนี่ยจะได้ลงหรือเปล่าไปทำพลาดลูกนั้น
ก็น่าจะมีโอกาสนะเพราะว่าดู
เนาะมันจังหวะ ฟุตบอลครั้งเดียวแต่ว่าที่ผ่านมาก็เล่นได้ดีมาโดยตลอด
ใช่ ก็ดูแล้วโดยทรงของโคติวัวเองเนี่ย
ครับ
ดูแล้วเหมือนเขาจะใช้ ดีเยอะบาประหยัดไปนิดนึง
อืม
ใช้ประหยัดไป
ประหยัดมากไป
ผมว่าประหยัดมากไป
จริงๆมันควรจะแหม
ครึ่งหนึ่งอ่ะ
เออ
คือมันจำเป็นต้องแบบผ่าน
ใช่ไหม กลางครึ่งหลังอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ยมันบางที
มันลงไปแล้วบางทีทำอะไรมันไม่ทัน
รามูชีเองก็คิดเยอะ
เออเออ
คิดเยอะ
ครับ
บางทีแล้วด็อกบาร์สภาพแบบนี้นะมันยืนขู่ได้ชาวบ้านชาวช่องเขาสบายเลย
อืม อืม
ในสายนี่ถ้าลองจัดด็อกบาร์ยืน อะไรเก้ๆกังหน้าปากประตูหัวมันยิงได้
เออ
นะแล้วที่สำคัญคือ ด็อกบาร์ยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่
เออ ครับ
นะ
เห็นด้วย ในเรื่องความแข็งแรงของดร็อกบาเพราะว่าลงไปเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาก็เล่นได้ทำได้
ใช่
แต่ก็แปลกว่าลามูชี่ทำไมต้องเก็บไว้ในช่วงท้ายทุกทีนะ แดนกลางก็ยังต้องเป็นนั่นแหละยายาตูเร่กับชิคติโอเต้
ครับ อืม
นะฮะเดลิเยโซโกรา
อืม
แม่ชื่อทีมนี้มันน่าจะเข้ารอบจริงนะ
โอ้โห
ชื่อนักบอลเนี่ย
แบบ ถ้าเป็นเขาเรียกไอ้เกมที่ลูกชายผมเล่นนะเลือกนักบอลแล้วมีแต้มอะไรนะ
อ่า
ไอ้โอ้ทีมนี้มัน
นะ
บางทีอาจจะพลังเกินไปอะ เนาะ
<laughs>
แต่ละคนชื่อมันใช่เลยแต่ผมชอบไอ้หัวขวานอะ
เออ ก็นี่ไงเซเลดิเย่เนี่ยเซเลดิเย่เนี่ย
ไอ้ที่ร้องไห้อะ ใช่ไหม โอ้มัน
มันร้องไห้คนก็ไปโพสต์บอกว่ามันร้องไห้เพราะพ่อมันตาย
พ่อมันตายนานแล้วไม่เหรอ
เออก็พ่อมันก็บอกพ่อมันตายนานแล้ว
เออ
นี่มันอินกับเกม
ไม่ใช่ อารมณ์ ของการฟังเพลงชาติเนี่ย
อืม
มันมี
อ่า
บางทีบางช่วงนะผมดูบอลดูอะไรอย่างขนลุกเลย
เหรอ
ดูบอลไทยได้แชมป์ซีเกมอะไรก็ยังขนลุกอยู่
อืม เออผมเป็น
มี
ตอนซีเกมวันที่7ผมร้องไห้
หรือแม้กระทั่งช่วงที่ผมติดทีมชาติ
อืม
พอแบบมีเพลงชาติมันเอ้ยมัน
นะขนลุก
เอ้ยจริงแค่โอ้โหผมไม่อยากจะเล่าแล้วมัน
นะ เดี๋ยวน้ำตาจะไหลเดี๋ยวน้ำตาจะไหล
ซึ้ง ซึ้งซึ้งเพราะว่าช่วงติดทีมชาติครั้งแรกเนี่ย
อืม
เอาเสื้อมาใส่
อ่า
แล้วใส่นอนด้วย
เหรอ
จริงๆกลัวหลุด
เออ เหรอ แล้วใส่ทั้งชุดเลยไหมกางเกงรองเท้า
จริงใส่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 
รองเท้ารองเท้าโอ้
ใส่ไม่อายเลยเนี่ยเป็นที่แรกที่ผมแฉนะเนี่ยแฉเรื่องตัวเองเนี่ย
เออ
คือใส่แล้วตัวมันภูมิใจ
เออ
ผมจะโอ้โหแล้วเราผมไม่เป็นคนบ้าเสื้อฟุตบอลอยู่แล้ว
เออ
ได้จับมีริ้วตรงนี้เย็บยังไงอะไรเออมัน
เออ เออ เออ
แล้วมันความภาคภูมิใจจริงๆแล้วฟังเพลงชาตินี่ก็แต่ไม่ถึงกับร้องไห้นะแต่ว่ามันไอ้มันต้องทำให้ดีเว้ยอะไรเงี้ย
อืม อ่า อืม
มันลมแบบนี้จะมี
นะ
อ่า
นักบอลรุ่นหลังฟังไว้นะฮะว่ารุ่นพี่ๆเนี่ยเขาความรู้สึกอย่างนี้ฮะเวลาเขาเล่นในนามทีมชาติ
ครับ ใช่
นะฮะเอาอย่างสะสมเขาประเสริฐได้ไหม
ก็ลองดูบางทีการแสดงออกด้วยการร้องไห้รักชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ต้องอายหรอกบางทีเรื่องบางเรื่องหรืออย่างบางทีเรา
อืม
ดูอะไรนะ หนังบางเรื่องเกี่ยวกับในหลวง
อืม
เราก็โอ้โหขนลุก
เนาะโอ้ท่านทำอย่างนี้
อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยแบบเรารู้ว่าโอ้โหท่านเหนื่อยขนาดนี้เหรอดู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 
เออ เออเออจริงไง
จริงๆ
เออ
คือถึงอย่างเงี้ยมันแบบ คนที่ดูแล้วแบบดูเรื่องของความดีแล้ว สนับสนุนเขาเถอะแล้วก็เอาลมณ์ตรงนั้นมา
อ่า
ปลุกให้ตัวเองทำบ้าง
อ่า
นะ
ครับ ในขณะที่
นี่รายการอะไรนะ
<laughs> ผมเลยวนหากลับมาไม่ถูกเลย <laughs> เอาเป็นว่าโคตดิวัว
อ่า
หรือว่าไอวอรี่โคสต์เนี่ยนะฮะ
อืม
คือ ถ้าเทียบกันแล้วก็ถือว่าในแต่ละแดนเนี่ย
อ่า
ก็ยังดูดีอ่ะ
ก็จริงๆมีปัญหาที่ว่ายายาตูเร่ไม่สมบูรณ์ผมย้ำว่าไม่สมบูรณ์เลย
อืมไม่สมบูรณ์
คือความแข็งแรงหรือ speed เกมที่เขาเคยมีเนี่ยมันเหมือนเรือ
อ่าช้าช้าไปเยอะ
ไม่เหมือนเรือเอี้ยมจุน แต่ขนาดเรือนะ
อืม
มันยังไปทิ้ง2-3ได้นะเพราะฉะนั้นก็ถ้ายายาตูเร่สมบูรณ์แต่ณชั่วโมงนี้
อ่าอ่าก็โอเค
จะพักก็ไม่ได้
อ่ามัน
ก็ต้องพยายามลากไปก่อน
มันนัดสำคัญ
ใช่ต้องลากไปก่อนแล้วก็เอาเถอะก็เล่นได้เท่าที่เล่นได้นะครับแล้วก็
ครับ อืม
ต้องปลุกวิญญาณ
ครับ
นะครับปลุกวิญญาณทางด้านของเซวินโญ่หน่อย
อืม
มันเล่นสนุกนะอันนี้เล่นสนุกถ้ามันเล่นบอลชายเดี่ยวได้มันเล่นแล้ว
อ่า ก็นั่นไอ้ลูกที่ยิงกันเพราะบอลชายเดี่ยว
เข้าใจไงก็ถึงบอกว่ามัน กับการเกมคอมไบพวกเนี่ยโคติวัวพวกใครไม่รู้มีปัญหา
อ่า
มันมีปัญหาแต่ขณะเดียวกันสมงกาลู
อ่าโอ้โห
ถูกถอดไปเป็นสำรอง ลงมาก็ไม่ได้
ลงมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยที่จะช่วยทีมได้บ้าง
ก็ยังงงเหมือนกันไปเล่นเชลซีได้ไง
อืม อืม
ใครเอาไป
ไม่อยู่ในเอเย่นต์เนี่ยเอเย่นต์
นะ ฮะก็ดูว่า
เอเย่นต์ชวนไป
พวกนี้นักเตะเหล่านี้น่าจะมีโอกาส สร้างความปั่นป่วน
อืม
ได้มากกว่านี้หน่อย
ครับ
นะครับวินซิโบนี่ผมว่าก็โอเคนะ
อืม อ่า
สำหรับชื่อเสียงของเขา
ครับ
บอลเท่านั้นเนี้ย
ขนาดนี้ได้เล่นได้แค่นี้ก็โอเค
แต่ผมชอบนี่
อืม
ชิค ดิโอ
ดิโอเต้ชิคดิโอเต้
เต้โอ้โหดิโอเต้นี่แบบ
ช่วยได้เยอะนะ
วิ่งเป็นแรด
เออ ช่วยยายาตูเร่ได้เยอะเออ
ตัดเกม วิ่งแล้วแบบจังหวะเข้าบอลมันคมอ่ะ
อืม อ่า
คมแล้วยิ่งกับไอ้เบอร์20เนี่ยใครนะไอ้ เซเลดี้ใช่ไหม
ใช่
ไอ้เบอร์20อ่ะ
อ่าเซเลเย่
เซเลเย่เนี่ย
อ่า
โอ้โหมันสองคนมันวิ่งแบบเหมือนเป็น หมาตัวเล็ก
อืม
ยืนคู่กับไอ้เดยตูเล่นะ
<laughs>
แต่มัน work นะมัน work นะ
เออ
มันทำให้ตูเล่ได้ทำงานสบายๆไม่ต้องมากังวลเรื่องเกมรับ
ก็ใช่ไง เออมันช่วยก็บอกเลยมันช่วยยายาตูเร่ได้เยอะเลยสองคนนี้นะ
ใช่ นะฮะแล้วก็ในส่วนของคู่เซนแบ็กเป็นห่วง ไม่แน่ใจโซโกล่ามันติดตัวแบนปะ
อืม
น่าจะโดน2ใบนะถ้าจำไม่ผิด
อ่า
นะฮะแล้วก็ในส่วนของบัมบ้าเองก็ ถ้าไม่ได้โซโกล่าซ้อนหลายครั้งนี่ก็แย่
ก็แย่ ก็แย่ก็แย่แต่เกมนี้มันไม่คง
นะครับแล้วก็
ไม่ต้องทำอะไรมากมั้งไอ้คู่เนี้ย
เฮ้ยคุณต้องดูว่าเกคาสนะ
อืมเหรอ จอร์จสมาราช
ผมไม่อยากเอ่ยชื่อไงคือเอ่ยชื่อแล้วมันก็ความหวัง ของชาวกรีซมันจะหมดไปไง
อืม
คือไอ้นิยายเทพกรีซเนี่ยผมเข้าใจผมชื่นชมเหมือนกัน
อืม <laughs>
ตอนนั้นมันชื่นชมเพราะอะไร หน้าเสือมีเท่านั้นแต่พอมาถึงตรงนี้ถึงไม่ชื่นชมเพราะว่า
เออ
มันได้แชมป์กี่ปีมาแล้ว
10 ปีมาแล้ว
พัฒนาการมีไหม
ก็ไม่มีไง
นั่นไง
ก็ค่อยๆถอยลงมาไง อ่า
ก็ถึงบอกแล้วมันไม่น่าชื่นชมตรงนี้แหละ
อืม
นะจอร์จสมาลาสนะครับ
ก็มันมีตัวแค่นี้แหละ
แล้วก็
นะฮะ
ทีโอฟานิสเกคลาสนะก็ยังคงต้องเล่นอยู่
อ่า ครับ ก็ยังต้องเล่นอยู่แต่ว่าเกมนี้จะไม่มีคัสซูรานิช ก็โดนใบแดง
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็ต้องพักไปเกมตรงกลางก็คงจะมีปัญหาเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องไปหวังทำเกมลุกเพื่อที่จะยิง อาร์ริโคสเนี่ยผมบอกว่ายาก
ครับ
นะอยู่ที่ว่าจะยันอยู่หรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วไอวอรี่โคสเองเขาก็ไม่ได้ต้องการถึงขนาดต้องชนะอยู่แล้วด้วย
ใช่
แค่หนึ่งแต้ม นะฮะ แล้วไปลุ้นให้โคลัมเบียช่วยยิงญี่ปุ่นหน่อยก็เข้ารอบแล้วล่ะ
ครับแล้วก็นักเตะหลายๆคนก็อย่างที่บอกคือจอร์จคารูนิสเองก็เล่นได้ระดับนี้แหละ
อือฮึ
ก็ประคองไปเรื่อย
ครับ
นะครับคาซูเรนิสพวกนี้ก็ยังไม่ได้
ไม่ได้ลงอยู่แล้วไม่ได้ลงอยู่แล้วเกมนี้คาซูรานิสนะ
ดีเดย์แล้ว นะครับ ครับแล้วก็ยัง
มาเนียติสเนี่ย
โฮเรบาส
อืม
เคยวิ่งเติมเกม
เอออีตอนยูโรที่ผ่านมามันยังเด่นอยู่เลยนะ
เป็นไง นะพอตอนนี้เป็นไงล่ะ
ตอนนี้หายเลย
พี่บอกเปลี่ยนชื่อมันเปลี่ยนชื่อเป็นไอ้นี่ประคองโฮเรบาส
ไม่มี <laughs> อะไรของมันไม่รู้ปีนี้ไม่มีให้เห็นเลยไม่ได้เด่นอะไรเลยนะฮะโรซิดิสนี่ก็เหมือนกันโอ้อะไรกันเกิดอะไรขึ้นกับทีมนี้นะ
นะ นะ นะมันก็อย่างนี้แหละคือทีมถ้าเมื่อไหร่ยังทรงทีมผู้เล่นเก่าๆอยู่เนี่ยหนึ่งเรื่อง
อ่า อ่า
speed เกมเรื่องของความการเคลื่อนที่ที่มันจะต้องหลากหลายมันหมดแล้ว
ครับ
ดูตัวอย่างอย่างสเปน
อืม
ชัดเจนว่า
อ่า
speed เกมแต่ก่อนสเปนเร็วกว่าชาวบ้านเขา
อ่า
มาเจอชิลีแล้ว เป็นคำตอบให้ชาวโลกได้เห็นว่า คุณสามารถต่อสู้กับบอลติกิตาก้าด้วย speed เกมของชิลี
อืม อ่า
อันนี้ก็ต้องไปสร้างเอากันว่า
ครับ
จะให้นักบอลแข็งแรงแบบไหนแข็งแรงแบบมีวินัย
อ่า อ่า
ก็จะทำให้ศักยภาพทีมนั้นแข็งแกร่งขึ้นนะ
อ่าดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นก็เกมนัดนี้คงไม่ต้อง ว่าอะไรกันมากนะครับสำหรับ ไอวอรี่โคสต์กับ
คู่นี้ผมก็มองว่าโอเคแน่นอนว่าไอวอรี่โคสต์มีความมุ่งมั่นมากกว่า
กรีซ อ่าฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยเรื่องของความเกะกะเก้งก้างของกรีซเนี่ย
เออ อ่า
มันจะทำให้ไอวอรี่โคสต์ซึ่งไม่มี pattern ในการเข้าทำมากมาย
อ่าใช่
เจาะลำบาก
ใช่
นะฮะผม
คุณกำลังจะบอกว่า
รักกรีซ
<laughs>
ถ้าในแง่ของ W88 เนี่ยผมรักกรีซ
อ่า อ่าถูกต้องนะฮะก็คิดว่าไอวอรี่โคสต์น่าจะเจาะผู้เล่นของกรีซได้ยากนะฮะ
คือนั่นด้วยทั้งนี้นั้นต้องมีวงเล็บนะว่า
อ่า
กรีซมันอย่าคิดใหญ่นะ
อ่า
ถ้ามันคิดใหญ่มันโดน
อ่าก็ใช่แหละถ้าเปิดหน้าก็มีสิทธิ์โดนน็อก
ครับผม
นะฮะครับวันนี้เราสองคนลาไปที่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Put your flags up in the sky, put 'em in the sky.
Joga lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life. When the going gets tough, the tough get going. One love, one life, one world, one fight, whole world, one night, one place, Brazil. Everybody put your flags in the sky and do what you feel. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world to play. It's your world, my world, our world today. And we invite the whole world to play. Es mi mundo, tu mundo, el mundo de nosotros. Invitamos a todo el mundo a jugar con nosotros.
Joga lá no alto,
And wave 'em side to side, side to side.
lado a lado.
Show the world where you're from, show 'em where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Love, life.
Jenny, dale.
One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Full hearts gonna work so hard, shoot for the stars, fist raised up towards the sky. Tonight, watch the world unite, world unite, world unite. For fight, fight, fight. One night, watch the world unite. Two sides, one fight, and a million eyes. Hey, hey, hey. Forza, forza, come on, sing with me. Hey, hey, hey. Ale, ale, come shout it out with me. Hey, hey, hey. Come on now, hey, hey, hey. Come on now, hey, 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 hey.
Put your flags up in the sky,
Chocolate
and wave 'em side to side.
Lado a lado.
Show the world where you're from.
We are one, baby.
Show the world we are one. Caio Leite, obrigado.